สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
อยู่ข้างหลังแอนนี้นะคะ เป็นแตงโมจากจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นของชาวสวนเผอิญว่าแอนเห็นข่าวว่าแตงโมเหลือกิโลละหนึ่งบาทอีกแล้วนะคะ ก็เลย ที่เห็นอยู่ข้างหลังแอนนี้นะคะ เป็นแตงโมจากจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นของชาวสวนเผอิญว่าแอนเห็นข่าวว่าแตงโมเหลือกิโลละหนึ่งบาทอีกแล้วนะคะ ก็เลย ช่วยชาวบ้านจากสวนที่ราชบุรีนะคะ ซื้อไว้แล้วก็เอามาส่งให้ที่แอนเฟรสนะคะ มันแบบหลายโลมากอะค่ะ แล้วก็ ใช้คนขน ดูนี่ค่ะ ใช้มนุษย์งานมากมายนะคะ หนัก นี่ค่ะ อันนี้เพียงแค่หนึ่งคันรถนะคะ นี้ยังมีเติมมาเติมอีกนะคะ รุ่นใหญ่ไป
เรื่อยๆนะครับคุณแอน
ไอ้นำมาไว้ที่เอ่อที่แอนเฟสนะคะ แตงโมไทยคือแบบหวานกรอบอร่อยนะคะ และนี่เพิ่งตัดมาจากสวนเมื่อเช้า ตัดจากสวนมาเมื่อไหร่นะ เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อวานนะคะใหญ่ คัดลูกใหญ่ไว้นะคะ ได้หนึ่งถุงได้สองลูกว่าน้ำหนัก หวานคือทำหล่นแตกนะคะ ให้ดูเนื้อหวานมาก เนื้อดีมาก และนี่ก็คือแตงโมที่หล่นแตกนะคะ ดูสีนี่ หวานอร่อยค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะที่เรา เอามาเก็บไว้ในแอนเฟสแล้วนะคะ ใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก อืม ที่สองกำลังหมดไปนะคะ นี่คือและยังมีอีกหนึ่งคันนะคะ ก็แบ่งมาให้คุณหมอวิไลทานนะคะ มันหนักมากเลย รับไหวไหมคะหนึ่งสองสามฝากบอกหมอด้วยนะคะ ฝากบอกให้ ทาน ครับโอ้โหแสบ